สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ นะครับ โดยคุณครูสุภาพนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาวกและก็ศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ สำหรับใน หัวข้อนี้นะครับมันก็จะไป สอดคล้องกับจุดประสงค์ข้อที่2นั่นเองเนาะก็คือ นักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์และก็ประพฤติตนตามแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะแล้วก็ได้ข้อคิดจากประวัติสาวกและชาดกต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับวันนี้จะมีประวัติตัวอย่างเรื่อง อะไรบ้างนะครับ องค์แรกเลยนะครับที่ถือว่าเป็นพุทธสาวกนะครับของพระพุทธเจ้าก็คือพระสารีบุตรนักเรียนน่าจะคุ้นเคยได้นะชื่อนี้เนาะไปดูประวัติย่อๆของท่านนะครับท่านมีนามเดิมว่าอุปติสสะนะครับเป็นบุตรของพราหมณ์ในเมืองนาลันทากรุงราชคฤห์นะฮะ มีคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉียบแหลมเล่าเรียนได้อย่างรวดเร็วนะฮะได้เข้าศึกษาปรัชญาอยู่ในสำนักของสัญชัยเวรัตบุตรนะครับเมื่อได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิเถระจนได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ยก็จึงไปขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็เลยได้ชื่อใหม่ว่าพระสารีบุตรนั่นเองนะครับและก็ได้รับการแต่งตั้งจากพระพุทธเจ้าให้เป็น อัครสาวกเบื้องขวานะโทษทีนะครับ ก็คือเป็นถือว่าสามารถที่จะตัดสินใจแทนพระเจ้าได้นะมีการตั้งเป็นตำแหน่งให้นะครับคุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่างอย่างนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่อง เป็นท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาหลักแหลมเนาะอันนี้ก็คือเราศึกษาได้คนที่ศึกษามากเรียนมากนะครับก็จะทำให้คนที่มีปัญญาได้เหมือนกันนะครับมีความกตัญญูกตเวทีธรรมเป็นเลิศนั่นเองนะฮะเป็นผู้มีความมั่นคงและปรารถนาดีต่อพระพุทธศาสนานะครับ ท่านที่สองนะครับก็คือพระโมคคัลลานะนะฮะประวัติของท่านก็มีคล้ายๆกับองค์แรกนั่นเองนะครับเพราะท่านเป็นเพื่อนกันท่านมีนามเดิมว่าโกลิตะเป็นบุตรพราหมณ์หัวหน้าหมู่บ้านโกลิตะคามใช่ไหมครับได้เข้าศึกษาปรัชญาสำนักสัญชัยเวรัตบุตรนะครับก็ได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิเหมือนกันจนได้ดวงตาเห็นธรรมจึงขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็เลยมีนามว่าโมคคัลลานะนะฮะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากนะฮะสามารถใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยชักจูงให้คนในคลายความเห็นผิดนะได้รับการแต่งตั้งจากพระพุทธเจ้าให้เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายนะคู่กับ พระสารีบุตรใช่ไหมครับในองค์นี้เป็นคู่หูกันเลยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอยู่ในสำนักของอาจารย์สัญชัยเวรันทบุตรนั่นเองนะครับส่วนคุณธรรมที่เราควรถือเป็นแบบอย่างได้นั่นก็คือเป็นผู้ที่มีความอดทนยิ่งนะฮะเป็นผู้ที่มีความถ่อมตนนะฮะ เป็นผู้มีความใฝ่รู้นะฮะอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับองค์นี้ก็คือเป็นพุทธสาวิกาคือเป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะชื่อว่านางขุชชุตราเนาะประวัติของท่านโดยย่อๆก็คือเป็นท่านมีหลังค่อมนะเป็นหญิงค่อมนั่นเองท่านก็เป็นธิดาของนางนมในบ้านของโคศกเศรษฐีใช่ไหมเมืองโกสัมพีนางขุชชุตราเนี่ยก็มีหน้าที่ทำอะไรมีหน้าที่ในการซื้อดอกไม้มาถวายแก่พระนางสามาวดีซึ่งเป็นเจ้านายตัวเองนั่นเองนะครับตอนหลังมาเนี่ยนางก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าจนบรรลุเป็นพระโสดาปัตติผลนั่นเองเป็นพระโสดาบันเนาะทีนี้เนี่ย พระนางสามาวดีก็เลยยกหน้าที่ให้เนี่ยให้นางขุชชุตราเนี่ย ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านะพอไปฟังเสร็จแล้วก็กลับมาก็มาเล่ามาแสดงธรรมให้กับ นางฟังรวมจนทั้งบริวารต่างๆได้ฟังกันนะครับจนได้รับการยกย่องให้นางเนี่ยเป็นอาจารย์นะผู้แสดงธรรมในบ้านของนางสามาวดีเนาะอันนี้คือประวัติคร่าวๆของท่านนะครับส่วนคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างก็คือท่านนะเป็นผู้ที่ฝึกตนเองอยู่เสมอใช่ไหมมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเป็นผู้ที่เอาใจใส่ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดียิ่งนั่นเองนะครับหน้าที่ก็คืออะไรเป็นหน้าที่ไปฟังธรรมเสร็จแล้วก็มาแสดงธรรมต่อเนี่ยท่านก็ทำได้อย่างดีจนตัวท่านเองก็เป็นพระ โสดาบันนั่นเองนะครับ อีกท่านหนึ่งเนาะอันนี้เป็นพุทธสาวกอีกคนหนึ่งก็คือพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ในแคว้นมคธเนาะทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาและก็พระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ พระองค์ก็ได้ถวายสวนไผ่นะเพื่อใช้ในการสร้างวัดเวฬุวันถวายพระพุทธเจ้าซึ่งวัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัด แห่งแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับเป็นวัดแห่งแรกของศาสนาพุทธเรานะครับ ทีนี้เราไปดูคุณธรรมเนาะคุณธรรมที่เราสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้นะครับก็คือทรงเป็นบิดาที่ดีของบุตรนั่นเองเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานเนาะเป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัยรวมถึงเป็นผู้ที่เป็นผู้นำที่ดีนั่นเองนะครับอันนี้เราก็เป็นตัวอย่างนะครับ ท่านหนึ่งนะครับองค์นี้ก็จะเป็น ท่านมีพระนามว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับอันนี้นักเรียนก็น่าจะรู้จักนะคือเป็นคนไทยเราที่อยู่ในสมัยของ สุโขทัยใช่ไหมฮะท่านเป็นพระราชโอรสในพระยาเลอไทยพระมหากษัตริย์องค์ที่5แห่งกรุงสุโขทัยนะเอาโทษที ทรงศึกษาวิชาชั้นต้นจากพระเถระชาวลังกาหลังจากครองราชย์ได้5ปีใช่ไหมฮะหลังจากนั้นมาท่านก็ได้ทรงอุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรมนั่นเองนะฮะและก็ให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดียิ่งนะครับทรงเป็นแบบอย่างของพระมหากษัตริย์ผู้ประพฤติธรรมพระองค์แรกของสุโขทัยและทรงเป็นนักปราชญ์ที่รอบรู้ทั้งทางศาสนาการปกครองและก็อักษรศาสตร์เป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้คือพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับ ได้มีการพัฒนานะครับผลงานของท่านไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนานะครับเช่นอะไรทรงมีความเชี่ยวชาญทางด้านศาสนา รอบรู้พระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน ทั้งอรรถกถาฎีกาอนุฎีกา และก็ปกรณ์ วิเศษต่างอื่นๆนะครับอันนี้ท่านมีความเชี่ยวชาญมากนะครับทรงส่งเสริมอุปถัมภ์ด้านการศึกษาพระพุทธศาสนา และก็ศิลปศาสตร์ต่างๆนะครับทรงส่งราชบุรุษไปขอพระบรมสารีริกธาตุจาก ลังกาทวีป แล้วก็ได้ทรงนำมาบรรจุไว้ในพระมหาธาตุเมืองนครชุมนะครับแล้วก็มีการทรงส่งราชทูตไปอาราธนาพระสังฆราชจากลังกาทวีปมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่ามะม่วงนะครับ ส่วนในด้านการปกครองก็เหมือนกันท่านก็โปรดให้มีการสร้างปราสาท ราชมณเฑียรก็คือพระมหาราชวังต่างๆนั่นแหละนะครับโปรดให้ยก ผนังกั้นน้ำตั้งแต่เมืองสองแควนะครับคืออะไรพิษณุโลกมาจนถึงสุโขทัยเนาะแล้วมีการทรงปกครองด้วยทศพิธราชธรรมนะครับ ส่วนด้านอักษรศาสตร์นะครับท่านก็ทรงราชนิพนธ์เรื่อง เตภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วงนะครับอันเป็น วรรณกรรมทางพุทธศาสนาที่ เรื่องแรกของไทยเราที่มีคุณค่ามากนะครับโปรดให้มีการสร้างศิลาจารึกไว้หลายหลายแห่งนะครับหลากหลายมากเลยนะครับอันนี้คือเป็น ผลงานของท่านนะครับ ดูครับ อันนี้คือเป็นคุณธรรมที่คนไทยเราหรือพวกเราทุกคนเนี่ยแหละฮะควรที่จะถือเป็นแบบอย่างนะครับก็คือทรงมีความกตัญญูอย่างยิ่งพระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยทรงมีความรักและก็กตัญญูต่อพระราชมารดาของพระองค์เป็นอย่างยิ่งใช่ไหมครับทรงมีความสามารถในการถ่ายทอด นามธรรมให้เป็นรูปธรรมนะครับคือสามารถมองเห็นชัดเจนเข้าใจง่ายนั่นเองเนื้อหาของไตรภูมิพระร่วงกล่าวถึงเรื่องศีลธรรมจริยธรรมเรื่องนรกสวรรค์เป็นเรื่องละเอียดอ่อนยากที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วก็ทรงมีความคิดริเริ่มเป็นยอดนะครับวิเคราะห์ได้จากการที่ทรงบรรยายธรรมในไตรภูมิพระร่วงเนี่ยทรงสอนแนวคิดใหม่ๆเช่นแนวคิดเรื่องคนทำชั่วแล้วถูกจารึกชื่อบนหนังสุนัขซึ่งในคัมภีร์พระไตรปิฎกและอรรถกถาฎีกาได้กล่าวไว้นะครับทั้งหมดนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บุคคลตัวอย่างที่เราสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้นะครับ สุดท้ายนี้เนาะเดี๋ยวเราไป ดูแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่13นะครับในหน้าที่13นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีข้อความให้นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ ไปติ๊กว่าไอ้ข้อความนี้นะเป็นคุณลักษณะเป็นคุณสมบัติของ พระสาวกรูปใดนักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกอย่างเดียวเนาะหน้านี้มี13ข้อนะครับ ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเรื่องหน้าที่15นะฮะนักเรียนเปิดไปดูในหน้า15เนาะหน้า15ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีรูปแล้วก็มีชื่อนะครับเสร็จแล้วก็ให้บอกคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างซึ่งครูก็ส่งมาให้นักเรียนฟังแล้วนักเรียนก็สามารถเอามาเขียนใส่ในนี้ได้หรือไปดูในหนังสือเรียนเพิ่มเติมก็ได้เนาะเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนบอกว่าเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างเนาะกันนะครับอันนี้คือเป็น งานในวันนี้จะให้นักเรียนจะได้นำไปทำนะครับขอให้นักเรียนได้ ตั้งใจทำเนาะในช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะเพราะเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ก็คือให้นักเรียนได้ศึกษาไปอ่านหนังสือไปนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวครูจะ เป็นการเฉลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีนักเรียนนะครับ